สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาทำ Pick a Card กันนะคะในหัวข้อเขาคิดจะทำอะไรนั่นเองนะคะ เราจะมาดู energy ของเขานะคะ ว่าตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่ แล้วเขาก็คิดจะ take action อย่างไรในความสัมพันธ์นี้นะคะแล้วก็รวมไปถึงคำแนะนำสำหรับคุณด้วยนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นทำสมาธิทำจิตใจให้นิ่งนะคะ แล้วก็เลือก card นะคะ จาก ใบที่คุณชอบนะคะ ก็จะมี สาม ใบให้เลือกนะคะ นี่ก็คือ การ์ดหมายเลข การ์ดที่หนึ่งนะคะ เป็นการ์ดหมายเลข ยี่สิบเก้า นะคะ ชื่อการ์ดว่า Discover Your Life Purpose นั่นเองนะคะ มีใครชอบอันนี้บ้าง ต่อไปนะคะเป็นการ์ดที่สองนะคะ การ์ดที่สองจะเป็นหมายเลขที่ สามสิบ นะคะ ชื่อว่า Courage นั่นเอง อืม นี่คือ หน้าตาของการ์ดใบนี้นะคะ และการ์ดใบที่สาม นะคะ หมายเลข สามสิบสาม นะคะ ชื่อการ์ดว่า Sexual Arts นะคะ โอเค นี่ก็คือการ์ดสามใบนะคะ ที่เราได้มาจาก deck ของ Heal Yourself นะคะ เป็น Reading Cards นั่นเองของ Inner Circle เอาละทีนี้เราลองไปดูกันนะคะสำหรับผู้ที่เลือก การ์ดหมายเลขหนึ่ง การ์ดหมายเลขหนึ่งก็คือ ใบนี้นั่นเองนะคะ Discover Your Life Purpose นะคะ สวยมาก ๆ เลย ทีนี้เราลองไปดูนะคะว่า Energy นะคะ Energy ของเขาตอนนี้เป็นอย่างไร Energy ของเขาในตอนนี้สามดาบ Eight of Pentacles Seven of Swords นะคะ แล้วก็ Five of Cups เอาละในเรื่องราวของเขานะคะ Energy ของเขาดูเศร้านะคะ Energy ของเขาดูเศร้า ดูเสียใจนะคะ ดูผิดหวัง กับเรื่องราวของความรักในครั้งนี้เหมือนกันนะคะอืม โดยเฉพาะความรักครั้งนี้นะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับคนมากกว่าคนสองคนนั่นเองนะคะ แล้วมันทำให้เขารู้สึกว่าโอเค เขาอยากที่จะหลีกหนีนะคะ เขาอยากที่จะ หลบหนีหลบลี้หนีหน้าคุณนะคะ เป็น energy ของการที่แบบว่ามัน มีทั้งความที่จะอยากที่จะ สานสัมพันธ์ต่อนะคะ กับความสัมพันธ์นี้นะ เพราะว่ามีในเรื่องของความคิดถึงนั่นเองนะคะ แต่ว่าด้วยอารมณ์ เศร้าเสียใจนะคะ เขาหันไปทุ่มเทกับเรื่องของการงานค่ะ และมีความรู้สึกว่า ยังไม่ค่อยอยากจะเผชิญหน้ากับเรื่องราวของความรักในครั้งนี้สักเท่าไหร่ นะคะ ยังไม่อยากเผชิญหน้ากับ ความสูญเสียหรือว่าความเจ็บปวด นะคะ หรือว่าสิ่งที่เขาเสียไปนั่นเอง Five of Cups เขายังคงคิดถึงอดีตเก่าๆ คืนวันเก่าๆนะคะ ที่เคยมีกับความสัมพันธ์นี้นั่นเอง ต่อไปนะคะจะดูว่า เขาคิดอะไรอยู่ในตอนนี้นะคะ เขาคิดอะไร สิ่งที่เขาคิด อันนี้ก็คือ Page of Swords อ๋อไม่ใช่ค่ะ Page of Wands The Sun Ten of Cups และ The Hermit นั่นเองนะคะ สิ่งที่เขาคิดในตอนนี้นะคะ เขามีความรู้สึกว่าอยากจะให้ความสัมพันธ์นี้มีการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเขายังจำได้ถึงความรักความสัมพันธ์ที่มันเคยดีนะคะ เคยมีความสุขมากๆเลย อาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับว่า อืม เคยมีการคาดหวังนะคะกันไว้เกี่ยวกับอนาคตนั่นเองนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เขาคิดมันอาจจะเป็นแบบเขายังไม่สามารถ take action อะไรมากนะคะ เพราะว่าเป็น The Hermit เนี่ย มันใช้เขาจะใช้เวลาในการไตร่ตรองมากกว่านะคะ คือคิดว่าจะต้องคิดให้ดีๆก่อน จะต้องคิดให้รอบคอบก่อนนะ ถึงจะลงมือทำอะไรลงไปนั่นเอง นี้เรามาดูความในใจของเขานะคะ ความในใจของเขาเป็นยังไงบ้าง I feel deeply, deeply triggered by you อืมเขาค่อนข้างที่จะแบบว่า คุณค่อนข้างจะมีอิทธิพลนะคะ ในใจเขามากๆเลย Painful memory keep haunting me เขามีความทรงจำที่เจ็บปวดนะคะ ที่ยังคงหลอกหลอน ตามหลอกหลอนเขาอยู่ ใช่ เขามีความทรงจำที่แสนเจ็บปวดสามดาบ แล้วก็อดีตเก่าๆนะคะ ที่มันทำให้เขาเศร้าเสียใจนั่นเอง โอเค มีอะไรอีกไหมเอ่ย <laughs> การ์ดกระเด็นไปไกลมาก แป๊บหนึ่งนะคะ การ์ดการ์ดลื่นมากค่ะ <laughs> ลื่นมากๆ กระเด็นไปไกลมากๆ อยากได้อีกสักหนึ่งใบอืมอยากได้อีกสองใบ อยากรู้ความในใจของเขาเพิ่มนะ เพราะว่าการ์ดสำหรับนี้นะคะ จะบอกถึงในเรื่องของความในใจนะคะ ที่ค่อนข้างจะลึกซึ้งเลยทีเดียว เขามีความในใจอะไรอีกบ้าง I feel trapped inside of my head เนี่ยค่ะ มันมีบางอย่างที่แบบเหมือนเขามีอยู่ในหัวแล้วมันเอาออกไม่ได้สักทีหนึ่งนะคะ I realize that no one love me like you do เขาเหมือนกับแบบรู้นะคะว่าไม่มีใครที่จะรักเขาได้มากเท่าคุณอีกแล้วนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เขารู้หรือว่าเขาได้ตระหนักรู้ในเรื่องนี้แล้วนั่นเองนะ ทีนี้เราลองไปดูนะคะว่าแล้วตกลงเขาจะมีการ take action อะไรบ้างไหม เกี่ยวกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ Seven of Swords อื เขาน่าจะยังคงหลบลี้หนีหน้า หรือว่ายังไม่อยากเผชิญหน้านะคะ หรือไม่ก็อาจจะยังไม่อยากพูดความจริงอะไรในช่วงนี้นะคะ Ace of Pentacles Solid Opportunity เพียงแต่ว่าคาดหวังว่าทุกอย่างมันน่าจะดีขึ้น หรือมีการให้โอกาสกัน มีการขอและให้โอกาสกันนะคะ มีการให้อภัยกัน Queen of Swords Five of Pentacles <coughs> ดูว่าเขาจะคิดถึงคุณมากนะคะ แล้วก็เหมือนกับโอเคอะก็อยากให้มีการให้อภัยในกันในครั้งนี้นะคะ แต่เขาก็มีความรู้สึกเหมือนว่า เอ่อ เขาอาจจะรู้สึกว่า คุณอาจจะไม่ให้อภัยเขาหรือเปล่า เขาอาจจะวิตกกังวลนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะมองคุณเป็น Queen of Swords นะคะ being independent นะคะ คุณดูเป็นตัวของตัวเองมากๆเลยนะ แล้วก็คุณอาจจะแบบว่าไม่ให้โอกาสเขาก็ได้นะ เขาอาจจะกังวลไปอย่างนั้นนะคะ แล้วเขาก็อาจว่ากลัวว่าคุณอาจจะพูดจาอะไรบางอย่างนะคะ ที่เป็นการตรงๆ หรือว่าเป็นอันที่ไม่ดีใส่เขานะคะ เพราะในเหตุการณ์ครั้งเนี้ยมันอาจจะเป็นไปได้ว่าตัวเขาเองนะคะ อาจจะเป็นคนที่นำพามาซึ่งเรื่องราวของบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้นะคะ แล้วเขาก็ยังไม่พร้อมที่จะเผชิญนะคะ กับผลของมันในตอนนี้นะคะ เขาก็เลยดูหลีกเลี่ยงนะคะ ที่จะเผชิญหน้าในนาทีนี้ แต่เขาก็คาดหวังว่าเขาจะได้รับการให้อภัยนะคะ หรือว่ามีการพูดคุย มีการเริ่มต้นกันใหม่ได้นั่นเอง นี่เราลองไปดูนะคะว่าแล้วสำหรับคุณควรจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้นะคะ จาก Oracle สำหรับคุณนะคะ เขาบอกว่า just step into the unknown แล้วก็ stop confusing yourself ก่อนอื่นก็คงจะหยุดสับสนในใจ ตอนนี้คุณอาจจะคิดมากวุ่นวายสับสนในใจใช่ไหมหยุดคิดทำให้ตัวเองสับสนนะคะ พยายามที่จะมีสติกับตัวเองนะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้นะคะ จริงแล้วก็คือคือไพ่ The Fool นั่นเองนะคะ just step into the unknown อาจจะลองให้โอกาสนะคะ ลองก้าวไปสู่สิ่งที่แบบว่าเป็นการให้อภัยก็ได้นะคะ ก้าวไปสู่สิ่งที่อาจจะเป็นสิ่งใหม่สำหรับเรานะคะ หรือเป็นการให้โอกาสใหม่ๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าหากว่าเขาต้องการที่จะบอกอะไรเรานะคะ ก็เป็นการแบบคุณไม่ต้องนั่งสับสนวุ่นวายมากนักนะคะ ก็ลองเลือกตัดสินใจได้เลยว่าการที่จะลองฟังเขาในการที่จะให้โอกาสเขาอีกครั้งนั่นเอง นี่ก็คือนะคะ ผู้ที่เลือกกองการ์ดหมายเลขที่หนึ่งนั่นเองนะคะ นี้เราลองไปดูนะคะ ผู้ที่เลือกการ์ดหมายเลขสองสำหรับผู้ที่เลือกการ์ดหมายเลขสองก็คือใบนี้ Courage นั่นเองนะคะ ใบนี้นี้เราลองมาดู energy ของเขาก่อนดีกว่า Energy ของเขาเป็นอย่างไรนะคะ Energy เขาคนนั้นของผู้ที่เลือกกองการ์ดหมายเลขสองนี้เป็นอย่างไรนะคะ อ่า Ten of Swords โอ้หนักกว่ากองที่หนึ่งอีกนะคะ คนนี้นี่เจ็บปวดแสนสาหัสเลยนะคะ <laughs> ทำไมเขาเป็นอย่างนั้นคะ เจ็บปวดแสนสาหัส Queen of Cups โดย Energy ของเขาแล้วดูเขาเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีนะคะ มีความอ่อนโยนดูแลห่วงใยเอาใจใส่ที่ดีทีเดียวนะคะ Knight of Pentacles นะคะ แล้วก็ The Hangman แต่สภาวะตอนนี้เขามีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันน่าจะจบมิจบแหล่หรือจบลงไปแล้วก็ตามนะคะ ด้วยการที่ ตัวเขาเองก็ ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มากนะคะ แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าโอเค คุณเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับเขานั่นเอง แต่จะเป็นตัวเขาเองที่ ไม่ได้ ทำให้ทุกอย่างมันดีมากพอนะคะ หรือแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้นั่นเอง ทีนี้เราลองมาดูว่าเขาคิดอะไรนะคะ เขาคิดอะไร Five of Swords Ace of Pentacles Wheel of Fortune และ Queen of Wands สำหรับตัวเขาเองนะคะ เขาก็มีความรู้สึก เสียใจและภาพความทรงจำของเขาคืออะไรรู้ไหมคะ การที่มีเหตุการณ์การทะเลาะกันนะคะ มีเหตุการณ์ที่ทำให้ เนี่ยต้องมีการพังไปหรือว่าจบไปหรือว่า ทะเลาะกันแล้วก็ต่างคนต่างแยกย้ายหันหลังให้กันไปนะคะ นี่คือภาพความทรงจำของเขานะคะ Ace of Pentacles เขามีความรู้สึกว่าอยากที่จะ ให้มีการเริ่มต้นใหม่นะคะ กับความสัมพันธ์นี้นะ แต่เขาก็คิดว่าก็แล้วแต่โชคชะตาก็แล้วกัน ถ้าหากว่าจะมีการเริ่มต้นใหม่จริงๆนะคะ เขามีความรู้สึกว่าเขายังมีความรักแล้วก็หลงไหลในตัวคุณอยู่นะคะ ยังมี passion ต่อตัวคุณมากๆ เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ เป็นคนที่เขาหลงไหลมากๆ แล้วก็ไม่อยากจะให้มันจบลงไปแบบนั้นเลย นี่มาดูว่า อืม แล้วความในใจเขาคิดยังไงนะคะ ความในใจของเขาที่อยากจะบอกออกมาเป็นคำพูดคืออะไร เขาคนนั้น ความในใจของเขานะคะ เขาบอกว่า please give me one more chance ให้โอกาสเขาอีกหนึ่งครั้งนะคะ หรือว่าให้โอกาสกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เขายังไม่อยากจะให้มันจบลงไป If you were me you would do the same ถ้าคุณเป็นเขา คุณก็อาจจะทำอย่างเดียวกับเขาก็ได้นะคะ อืม และ I won't give up on us แต่ขอบอกว่าเขาจะไม่ยอมแพ้นะคะ ความในใจของเขาก็คือเขาจะไม่ยอมแพ้ จะไม่ยอมให้มันจบลงนะคะ I really want to contact you but I don't think I should อยากที่จะติดต่อคุณมากๆ แสดงว่าตอนนี้อาจจะมีการเงียบใส่กันนะคะ หรือว่าเหมือนเหมือนแบบคล้ายๆเป็นการเลิกลาหรือว่าแยกห่างกันไป เขาอยากจะติดต่อคุณมากๆนะคะ แต่คิดเขาคิดไปคิดมาแล้วคิดว่า เอ๊ะจะหรือว่าไม่ควรจะติดต่อดีนะคะ เขาค่อนข้างลังเล แล้วก็สับสนในตัวเองมากๆเลย อยากติดต่อแต่คิดว่าเอออย่าพึ่งดีกว่าอะไรแบบนี้นะคะ นี่ลองมาดูว่าแล้วเขาจะ take action อะไรบ้าง หรือไม่ เขาคนนั้นของกองหมายเลขสองเขาจะ take action อะไรคะ Ten of Cups Ten of Pentacles ว้าว Seven of Wands และ Five of Wands โอเค สิ่งที่เขาจะ take action เนี่ย มันมีมากเหลือเกินนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะทำเนี่ย มันมีมากเลยนะคะ แต่ว่าสิ่งที่แสดงออกมาน่ะ อาจจะยังไม่ได้แสดงออกมามากเท่าที่เขาคิดจะทำนั่นเอง เพราะเขาคาดหวังที่จะเป็นครอบเป็นครัวกับคุณนะคะ หวังอยากที่จะแต่งงาน หวังอยากที่จะมีใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ ใน long term ยาวๆ อยู่ด้วยกันไปจนแก่เฒ่าอะไรอย่างนี้เลยนะ แต่สิ่งที่ทำได้ก็เหมือนขออยู่ในพื้นที่ของตัวเองก่อนตอนนี้ เพราะเพราะอะไรนะคะ <coughs> Five of Wands มันมีเรื่องราวของความขัดแย้งนะคะ การทะเลาะแล้วก็การไม่ลงรอยของคุณสองคนน่ะ มันยังมากอยู่นั่นเองนะคะ มันก็เลยทำให้เขาแบบเหมือนยังติดขัดอยู่ตอนนี้ เหมือนกับยังไม่ค่อยเอ่อสามารถที่จะทำอะไรได้มากนั่นเอง นี่เราลองมาดูนะคะว่าแล้วคุณควรจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ดีนะคะ คุณควรจะ you don't need to know now <laughs> บอกว่าคุณยังไม่ต้องรู้ตอนนี้นะคะ คุณยังไม่ต้องรู้ตอนนี้นะคะ It will be better than what you expect อาจจะเป็นว่าจักรวาลเนี่ย บอกว่ายังไม่ใช่ timing ของคุณที่จะต้องไปรู้หรอกนะคะ แต่ว่ามันจะเกิดสิ่งที่ดีๆกับคุณอย่างแน่นอนนะคะ นั่นก็คือจะมีสิ่งที่ดีกว่าที่คุณคาดคิดนะคะ เกิดขึ้นกับคุณหรือเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้แน่นอนนะ เพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวนะคะ เตรียมตัวรับกับความเซอร์ไพรส์นั่นเองนะคะ เอาละทีนี้เราลองไปดูสำหรับผู้ที่เลือกกองหมายเลขสามบ้างนะคะสำหรับกองหมายเลขสามเนี่ยนะคะ เป็นชื่อการ์ดหมายเลขสามสิบสามนะคะ Sexual Arts นั่นเองนะคะ ภาพสวยมากๆเลย ทีนี้เราลองไปดูนะคะว่าเช็ค energy ของเขาว่าตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ energy เขาคนนั้นของกองหมายเลขสามเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย กองหมายเลขสาม กองหมายเลขสามเขานะคะ Four of Wands Energy ดีนะคะ Temperance The Moon และ Queen of Wands นะคะ โอเค ใน Energy ของเขานะคะ คือ อืม อย่างแรกเลยเนี่ย ดูเหมือนว่า Energy ระหว่างเขากับคุณเนี่ยนะคะ มีความเป็น Soul Connection กันนะคะ ก็คือมีการ เป็นคู่ในทาง อาจจะเรียกว่าเป็นคู่ทางลักษณะเหมือนเป็น Soulmate อะไรแบบนี้นะคะ มีการเชื่อมต่อกันนะคะ มีการรับรู้ถึงกันและกันได้ มีการใช้จิตเชื่อมต่อกันได้นะคะ มีการมีความคาดหวังกันนะคะ ในเรื่องของความเป็นครอบเป็นครัว บางคนอาจจะคาดหวังกันในเรื่องของการแต่งงานแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็ อยู่ในช่วงของการปรับ balance ในตัวเองนะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีอะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้เขารู้สึกว่ายังไม่ค่อยแน่ใจกับในเรื่องราวของความรักนะ ความรักครั้งนี้อาจจะมีปัญหาอุปสรรคบางอย่างนะคะ เช่น ดูมันอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ค่อยชัดเจน หรือมีในเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ คุณสองคนอาจจะเป็นระยะทางที่ห่างไกลกันนะคะ หรือว่ายังไม่ค่อยแน่ใจ หรือว่ายังไม่ค่อย trust ยังไม่ค่อยเชื่อใจซึ่งกันและกันสักเท่าไหร่นะคะ energy ของเขาเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูด เป็นคนที่แบบ มี passion มากๆเลยเกี่ยวกับเรื่องของความรักนั่นเองนะคะ อืม ต่อไปนะคะ เราลองไปดูว่าแล้วเขาคิดอะไร เขาคิดอะไรนะคะ Page of Wands Ace of Wands โอ้ ผู้ที่เลือกกองไพ่หมายเลข สามสิบสาม นะคะ คุณเลือก Sexual Arts นะคะ ซึ่ง สิ่งที่เขาคิดเนี่ย เขาคิดในทาง สิบแปด บวกกับคุณนะคะ เขาค่อนข้างที่จะหลงไหลในตัวคุณนะ แล้วก็คิดกับคุณ เนี่ยค่ะ Queen of Cups เขาคิดว่าคุณเนี่ยนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่เขาเนี่ยอยากที่จะแต่งงานด้วย เป็นคนที่เขาอยากที่จะมีอะไร ความสัมพันธ์ด้วยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ สามารถที่จะเป็น เป็นพ่อของลูก เป็นแม่ของลูกได้ ดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเขาก็มีความรู้สึกว่า ความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะเป็นปัญหานะคะ ปัญหาก็คือมันอาจจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนอันที่หนึ่ง หรือความสัมพันธ์ที่ยังมีใครที่ยังมีตัวเลือกเป็นตัวเลือกของกันและกันอยู่ แล้วก็มีการเก็บช้อยส์เอาไว้นะคะ แล้วก็รวมไปถึง ดูมันยังไม่ค่อย ไม่ค่อยยังไม่ค่อยมีความแน่นอนในความสัมพันธ์นี้นั่นเอง นี่เราลองมาดูนะคะว่าแล้วเขาอะมีความในใจอะไรที่อยากจะบอกกับผู้ที่เลือกหมายเลขสามนะคะ ความในใจของเขาก็คือ I can't stop seeing your face เนี่ยค่ะ เขาไม่สามารถหยุดดูหน้าคุณได้เลยนะคะ เขาอาจจะแอบสืบแอบส่องดูจากโซเชียลนะคะ หรือว่าดูรูปคุณทุกวันเลยนะคะ ทั้งวันเลยดีกว่า <laughs> เขาดูหน้าคุณทั้งวันเลยนะคะ It's too hard to keep pretending แล้วก็แกล้งทำเป็นอาจจะเขาดูท่าทางเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกก็ได้นะ เขาแกล้งทำเป็นไม่สนใจหรือเปล่านะคะ หรือว่าแกล้งแบบคิดอีกอย่างแสดงออกอีกอย่างหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะ ต้องการตัวคุณมากๆ แต่แสดงออกอีกอย่างหนึ่งอะไรแบบนี้หรือเปล่า I just feel so unclear so I don't know what to do คือตอนนี้เขาไม่ค่อยแน่ใจก็อย่างที่บอกแหละ ยังไม่ค่อยแน่ใจกับความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นไปในทิศทางใดนะคะ หรือว่าคุณต้องการเขาหรือเปล่า จิตใจตรงกันหรือเปล่า เขาก็เลยมีความรู้สึกว่า เขาไม่รู้จะทำยังไงดีกับความสัมพันธ์นี้หรือไม่รู้จะพูดอะไร หรือจะทำ take action อะไรดีนะคะ Please forgive me for being immature เขาน่าจะเคยทำอะไรที่แบบเหมือนเป็นพฤติกรรมที่มันอาจจะดูไม่ค่อยเอ่อมีวุฒิภาวะกับคุณหรือเปล่านะคะ แล้วเขาก็บอกว่าขออภัยนะคะ อยากให้คุณยกโทษให้เขาอะกับพฤติกรรมบางอย่างที่ดูเอาแต่ใจหรือดูเป็นเด็กนะคะ วุฒิภาวะที่ดูไม่โตอะไรแบบนี้นะเขาอยากจะขอโทษคุณนั่นเองอืมทีนี้ลองดูนะคะว่าแล้วตกลงเขาจะมีการ take action อะไรหรือเปล่านะคะ Two of Swords กำลังลังเลคิด คือนี่ <laughs> หัวเขาเหมือนแบบนึกอะไรไม่ออกเลยนะคะ ว่าเขาจะทำยังไงดีนะคะ Eight of Wands หนึ่งในนั้นเนี่ยเขาอยากที่จะแบบว่าพูดกับคุณนะคะ หรือว่าสื่อสารกับคุณ หรือว่าติดต่อกับคุณนะคะ แบบจู่ๆก็ติดต่อมาอะไรแบบนี้นะคะ แต่มันเหมือนแบบเขาต้องแบบมีการแบบวางฟอร์มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีฟอร์มจัด แต่ว่าเขาจะพยายามทำนะคะ ตกลงว่าเขาจะมีการ take action อย่างใดอย่างหนึ่งที่แบบทำให้คุณเซอร์ไพรส์หรือทำให้คุณแบบไม่ทันรู้ตัวนะคะ อาจจะแบบเป็นการพูดคุย เป็นการติดต่อหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ มันมีความคืบหน้าต่อไปนั่นเองนะ โอเค นี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะคะของ Pick a Card ในวันนี้นั่นเองขอบคุณสำหรับการติดตาม subscribe และ share แล้วก็คอมเมนต์ใน channel ของ Nillaya Tarot ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ